หนูจะมาพูดถึงครีมทาฝ้าตัวเดิม ที่เป็นตัวที่หนูปลื้มมาก แล้วก็เป็นตัวที่หนูใช้มานานแล้วนะคะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ คือ Zolution เมลาสม่าเคลียร์ Cream นะคะ เขาเน้นเรื่องนี้เลยค่ะ เรื่องของการลดฝ้าได้เร็วแล้วก็ดีกว่าเดิมนะคะ เพราะว่า
เขาเป็นครีมทาฝ้าสูตรเข้มข้นพิเศษ เพิ่มสารสกัดจาก
grape seed นะคะ หรือว่าเมล็ดองุ่นจากสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นสารสกัดที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงนะคะ มารวมกับสารสกัดต้นอ่อนถั่วนะคะ จึงทำให้การลดฝ้ารอยดำเห็นผลยิ่งขึ้นฝ้าจางเร็วขึ้นจางไวขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถเคลียร์ฝ้าแดดได้อย่างตรงจุดเลยนะคะ ส่วนซองนี้นะคะ
นั่นก็คือโซลูชั่นพิงค์เลมอนเซรั่ม
ซองสีชมพูนะคะ เป็นเซรั่มที่ช่วยทำให้ผิวหน้ามีความกระจ่างใสอมชมพูออร่าพุ่งค่ะ ใช้สองซองนี้คู่กันนะคะ จะทำให้เห็นผลแบบดียิ่งขึ้น ผิวหน้ากระจ่างใส มีความอมชมพูลดฝ้ารอยดำรอยแดงต่างๆ ได้ดีมากยิ่งขึ้นไปอีก ว่าสองซองนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ใน เซเว่น อีเลฟเว่น ในสาขาที่ร่วมรายการนะคะทุกคน ซื้อสองซองรวมกันยื่นแบงค์ร้อยมีทอน
Zolution ใช้แล้วใช้เลย